คู่มือเดินทางส่วนที่สอง ในส่วนที่สองนี้จะเป็นรายละเอียดของสิ่งที่ต้องทำก่อนออกเดินทาง โดยเริ่มตั้งแต่การเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อเช็คอิน ขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองเข้าประเทศออสเตรเลีย และสิ่งที่ต้องทำอื่นๆ เมื่อไปถึงโดยจะเรียงตามลำดับดังนี้ หนึ่ง การเลือกเที่ยวบิน สอง การเช็คอินที่สนามบินสุวรรณภูมิ สาม การตรวจคนเข้าเมืองที่ออสเตรเลีย สี่ การเดินทางไปที่พัก ห้า การทำ tag Flight Number หก การลงทะเบียน ยู เอส ไอ เจ็ด การเลือกซื้อโทรศัพท์ แปด การเปิดบัญชีธนาคารที่ประเทศออสเตรเลีย ส่วนที่หนึ่ง การเลือกเที่ยวบิน พี่บีแนะนำให้ใช้สายการบินที่มีเที่ยวบินตรงเท่านั้น เพราะไม่ต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนเครื่อง หนึ่ง การบินไทย สอง สายการบินแควนตัส สาม แอร์เอเชีย สี่ เจ็ตสตาร์ ห้า สายการบินสกูต ทั้ง ห้า สายการบินนี้มีเที่ยวบินตรงไปเมืองซิดนีย์และเมลเบิร์นโดยใช้เวลาเดินทางเพียง เก้า ชั่วโมง เมื่อนักเรียนเดินทางไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิสิ่งแรกที่ต้องทำคือการเช็คเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินที่เราเดินทางในมอนิเตอร์ เทคนิคในการหาเที่ยวบินอย่างรวดเร็วคือดูที่เวลาออกเดินทางที่หน้าจอมอนิเตอร์ ซึ่งจะเรียงจากก่อนไปหลัง ท่านจะเห็นตัวอักษรเคาน์เตอร์เช็คอินของท่านอยู่ทางขวามือ สายการบินส่วนใหญ่มีบริการเช็คอินออนไลน์ ซึ่งท่านสามารถทำได้ที่บ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเดินทาง พี่บีแนะนำให้เช็คอินออนไลน์มาก่อน เพราะท่านสามารถเลือกที่นั่งได้และสามารถประหยัดเวลาต่อคิวที่สนามบิน เพราะสายการบินส่วนมากจะมีช่องเคาน์เตอร์ bag drop สำหรับผู้ที่เช็คอินออนไลน์มาแล้ว หลังจากเช็คอินท่านจะได้รับตั๋วที่นั่งและ bag tag หรือหมายเลขอ้างอิงการขนส่งกระเป๋า ซึ่งท่านต้องเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการทำเรื่องเคลมกระเป๋าคืนในกรณีที่สายการบินทำกระเป๋าของท่านหาย หากเหตุการณ์กระเป๋าหายเกิดขึ้นกับท่าน ให้นำ bag tag ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่สายการบินที่สนามบินปลายทาง เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบและขอที่อยู่ของท่านเพื่อการส่งกระเป๋าคืนให้แก่ท่านต่อไป การกรอกแบบฟอร์มเข้าเมืองเมื่อเดินทางถึงประเทศออสเตรเลีย หน้าแรกท่านต้องกรอกรายละเอียดส่วนตัว ที่อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียและกากบาทสำแดงสิ่งของที่ท่านแพ็คมาในกระเป๋า หากไม่มีสิ่งของต้องห้ามให้กากบาทโน หน้าสองแจ้งข้อมูลเที่ยวบินที่ท่านเดินทาง ประเทศต้นทางที่เดินทางมาของเราคือประเทศไทย ถึงแม้จะมีการต่อเครื่องก็ให้ใส่ประเทศไทย จุดประสงค์ในการเดินทางของท่านในที่นี้คือการศึกษาให้กากบาทข้อ บี พร้อมใส่ระยะเวลาที่จะพำนักในประเทศออสเตรเลียและแจ้งรายละเอียดของผู้อ้างอิงในกรณีฉุกเฉิน การตรวจคนเข้าเมือง ปัจจุบันประเทศออสเตรเลียได้นำระบบตรวจคนเข้าเมืองอัตโนมัติมาใช้ท่านสามารถลองใช้เครื่องอัตโนมัติก่อน หากท่านไม่สามารถทำผ่านเครื่องได้ ท่านต้องตรวจกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองตามปกติ หากพบเจ้าหน้าที่ท่านจะถูกถามจุดประสงค์ของการเดินทางท่านต้องแจ้งหลักสูตรและมหาวิทยาลัยที่ท่านจะเข้าเรียนและเตรียมจดหมายตอบรับในกรณีที่มีการเรียกดูเอกสาร การเดินทางจากสนามบินไปยังที่พัก แนะนำเป็นบริการ Uber ซึ่งเป็นบริการเรียกรถรับส่งไปยังที่พักของท่านผ่านทางแอปพลิเคชัน ค่าบริการจากสนามบินไปตัวเมืองทั้งที่ซิดนีย์และเมลเบิร์นค่าโดยสารจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เหรียญ หากที่พักของท่านอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองออกไปอีก ค่าบริการจะมีการปรับตามระยะทาง ส่วนต่อไป เป็นการลงทะเบียน Tax File Number Tax File Number เป็นรหัสผู้เสียภาษีของประเทศออสเตรเลีย โดยนักเรียนทุกท่านต้องทำหากต้องการทำงานพาร์ทไทม์ วิธีการทำเป็นการลงทะเบียนออนไลน์โดยสมัครผ่านเว็บไซต์ เอ ที โอ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานภาษีแห่งชาติที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ที โอ ดอท จี โอ วี ดอท เอ ยู ท่านสามารถลงทะเบียนได้เมื่อเดินทางไปถึงออสเตรเลียแล้วเท่านั้น ข้อมูลที่ท่านต้องเตรียมได้แก่ หนึ่ง พาสปอร์ต สอง ที่อยู่ในประเทศออสเตรเลีย สาม เบอร์โทรศัพท์ที่ออสเตรเลียของท่าน นักเรียนจำเป็นต้องแจ้งรหัสผู้เสียภาษีแก่ธนาคารและผู้ว่าจ้างก่อนการเริ่มงาน ประโยชน์หลักของ Tax File Number คือท่านสามารถขอรับ Tax Refund หรือเงินคืนภาษีที่ถูกหักตลอดระยะเวลาทำงานในประเทศออสเตรเลียคืนได้หลังจบการศึกษาก่อนเดินทางกลับประเทศไทยถาวร ส่วนต่อไป การลงทะเบียนหมายเลขประจำตัวนักเรียนที่นักเรียนต้องทำเมื่อเดินทางถึงประเทศออสเตรเลียแล้ว โดยหมายเลขประจำตัวจะติดตัวนักเรียนไปตลอด โดยนักเรียนหนึ่งท่านจะมีเลขทะเบียนเพียงหนึ่งเดียว ถึงแม้จะมีการเรียนต่อหลักสูตรอื่นในอนาคต ข้อมูลที่ใช้ในการลงทะเบียนหมายเลขประจำตัวนักเรียน มีดังนี้ หนึ่ง พาสปอร์ต สอง จดหมายรายละเอียดวีซ่านักเรียนของท่าน ส่วนต่อไป การซื้อโทรศัพท์ บริษัทโทรศัพท์มือถือชั้นนำของประเทศออสเตรเลียได้แก่ บริษัทออปตัส บริษัทเทลสตาร์ โวดาโฟน และ ที พี จี นักเรียนสามารถหาข้อมูลแพ็กเกจได้ทางเว็บไซต์ของบริษัทเหล่านี้ ค่าโทรศัพท์จะคิดเป็นรายเดือนและสามารถจ่ายบิลหักผ่านบัญชีธนาคารของนักเรียนได้ ส่วนต่อไป การเปิดบัญชีธนาคาร ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดและเป็นที่ยอมรับด้านความมั่นคงมากที่สุดมีอยู่ สี่ แห่งได้แก่ หนึ่ง ธนาคาร National Australia Bank สอง ธนาคาร Commonwealth สาม ธนาคาร เอ เอ็น แซด สี่ ธนาคาร Westpac ทั้ง สี่ ธนาคารนี้นักเรียนสามารถสมัครได้ด้วยตัวเองโดยใช้พาสปอร์ตและใบตอบรับการเข้าเรียน สนใจเรียนต่อออสเตรเลียติดต่อ อี เอฟ แอล ตัวแทนมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศออสเตรเลียอย่างเป็นทางการบริการฟรี